เดี๋ยววันนี้เราเตรียมตัวออกเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีกันดีกว่า
ไปเลย
ก็สวัสดีนะครับ หลังจากที่เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกเดินทางประมาณ4 ทุ่มกว่าๆนะครับ มาเรื่อยๆ ไม่ได้รีบอะไรมาก ประมาณเที่ยงคืนเราก็จะมาถึงอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ ค่อยๆคลานไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเส้นทางที่สังขะนี้ไม่สมควรขับเร็วเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะทางอันตรายมาก ประมาณตี 3:30ก็มาถึงวัดวังวิเวการามนะครับ หลวงพ่ออุตมะ เราต้องมาขอนอนพักผ่อนก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะตี 3:30เอง ใกล้เวลาที่จะใส่บาตรก็มาแต่งหน้าเป็นมอญกันหน่อยนะครับ เพื่อให้สมที่มาสะพานมอญนะครับ การแต่งหน้าด้วยธนาคารนี้ได้ลากทุกคนที่มาในทริปนี้แต่งกันทุกคนเลยนะครับ และก็มาถึงคิวน้อง Ivy แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ใส่เสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อย แต่งเสร็จเรียบร้อยชุดมอญก็น่ารักเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นชุดที่สุภาพ เหมาะแก่การทำบุญตักบาตรเป็นอย่างมากนะครับ แต่งตัวกันเสร็จแล้วก็ขอมาเซลฟี่กันสักหน่อย มาเดินชมบรรยากาศรอบๆ ต่างจากตอนเช้ามากเลยนะครับ คนเยอะมากที่จะมารอใส่บาตรในช่วงเช้านะครับ ถ้าใครจะมาใส่บาตรในช่วงเช้านำว่าให้มาประมาณตี 5นะครับ จะได้เตรียมของอะไรให้เรียบร้อย ตอนนี้เวลาก็6:30แล้ว พระก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ เราก็มาใส่บาตรกันดีกว่า ต้องขอบอกก่อนนะครับ พระที่นี่เยอะมาก ก็ใส่ได้ตามกำลังศรัทธาของแต่ละท่านนะครับ มีมากใส่มาก มีน้อยใส่น้อยนะครับ ก็จะมีทั้งพระและเณรน้อยที่ตามมาเป็นขบวนเลยนะครับ เสร็จจากกิจกรรมใส่บาตรแล้ว เราก็ขอมาเติมพลังกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปลงเรือชมวัดเก่า วัดไทย และวัดกะเหรี่ยงนะครับ ราคาที่นี่ก็ไม่แพงมากนะครับ ใช่ว่าจะชาร์จนักท่องเที่ยวจนเกินไป เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมลงเรือกันเลยดีกว่า บรรยากาศที่นี่ผมบอกเลยว่า
สะอาดสุดๆครับ
ขนาดจะ8 โมงแล้วยังมีหมอกอยู่เลย สวยงามมากครับ ธรรมชาติหาซื้อไม่ได้ นั่งเรือมาสักพัก เราก็จะมาถึงที่แรกนะครับ นั่นก็คือวัดเก่าของหลวงพ่ออุตมะ ที่จมน้ำเพราะว่าเขาใช้ที่แห่งนี้เป็นการทำเขื่อนนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 วัดก็ต้องจมน้ำไปอัตโนมัตินะครับ หลวงพ่อได้ย้ายวัดใหม่ขึ้นไปอยู่บนเขาที่สูงกว่า ก็กลายเป็นไฮไลท์ของ คนที่มาเที่ยวที่สะพานมอญแห่งนี้นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ วัดเก่าของหลวงพ่อก็จะมีทั้งกุฏิพระต่างๆนะครับ และก็โบสถ์เก่านะครับ เราโชคดีครับที่มาหน้านี้น้ำในเขื่อนไม่มากนัก เราจึงสามารถเดินเข้าไปในโบสถ์ได้เลย มาหน้าฝนที่ฝนตกหนักๆ โบสถ์ทั้งหลังก็จะจมน้ำไม่สามารถเดินมาได้นะครับ มาถึงในโบสถ์แล้วเราก็ไปสักการะนะครับ หลวงพ่ออุตมะกันในโบสถ์นะครับ เสร็จจากสักการะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปกันต่อที่วัดไทยนะครับ ในฝั่งของไทยนะครับ เพราะตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งมอญอยู่นะครับ ก็ต้องนั่งเรืออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ในวัดไทยแห่งนี้นะครับ เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธชินราชนะครับ ถึงเราก็ เดินขึ้นไปสักการะนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ ในโบสถ์ต่อไปเลยนะครับ เสร็จจากวัดไทยนะครับ ก็จะไปต่อกันที่วัดกะเหรี่ยงนะครับ แต่ช่วงนี้วัดกะเหรี่ยงน้ำท่วมไปครึ่งโบสถ์นะครับ สามารถเดินลงไปชมได้ ได้แค่ขี่เรือวนรอบๆในการรับชมกันต่อไปนะครับและเราก็จะมาจบที่สะพานมอญนะครับ ที่ผมอยากมาที่อำเภอสังขะแห่งนี้นะครับ ก็เพราะว่าอยากมาไหว้พระ อยากมาไหว้หลวงพ่อ และอีกอย่างก็คือ พ่อผมบอกว่าเคยมาตั้งแต่ 30 กว่าปีก่อน และก็ไม่ได้มาอีกเลย ถ้ารอให้รวยก็คงไม่ได้มาหรอกครับ ต้องรีบพาพ่อกับแม่มาก่อน สะพานมอญแล้วเราก็มานมัสการหลวงพ่ออุตตมะที่วัดใหม่กันนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ